การเป่าแก้วให้แท่งแก้วนั้นบิดงอเป็นรูปทรงต่างๆด้วยความร้อน เป็นงานศิลปะชั้นสูง ที่ผู้เป่าจะต้องอาศัยความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างชำนาญ จนสร้างผลงานออกมาได้ กว่า 30 ปี ที่ครอบครัวชัยเสนมีความชื่นชอบในการเป่าแก้ว จากความมุ่งมั่นและรักในศิลปะการเป่าแก้ว โดยการศึกษาเรียนรู้วิธีการเป่าแก้วเพิ่มเติม จนเป่าออกมาให้ได้รูปทรงต่างๆ และนำออกจำหน่าย จนเป็นสินค้าที่ยอมรับจากตลาด
ย้อนไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ คืองานเป่าแก้วยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะฮะชิ้นหนึ่งตัวติดเดียวเนี่ยขายชิ้นหนึ่ง120 ถึง 200นะฮะซึ่งต่างจากทุกวันนี้ตัวขนาดเนี้ยบางเจ้านะครับขายตัว10 บาท15 บาท <laughs> ก็ตั้งแต่ที่ว่ามันมี OTOP เข้ามาเนี่ยแหละครับพอตอนปีแรกๆเนี่ย OTOP บูมมากครั้งแรกที่ไปเมืองทองก็ขายได้เป็นแสนอยู่นะอย่างของผมเนี่ยคือทำแล้วมีความสุขก็ถือว่ามันเป็นกำไรในชีวิตอย่างที่สองก็คือทำมาแล้วสินค้าทุกชิ้นผมคิดว่าต้องมีเจ้าของแม้กระทั่งแหวนวงเล็กที่ทำเนี่ยสักวันเจ้าของก็ต้องมาซื้อแล้วมันก็ต้องมีจริงๆเพียงแต่ว่าต้องรอเวลา
พัฒนารูปแบบงานจนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศจากผลิตภัณฑ์ในนามกลุ่มเป่าแก้ว โดยได้ส่งเรือสุพรรณหงส์เป่าแก้วเข้าคัดสรรสินค้าจนได้ระดับ 5 ดาว ผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานเดียวกันทุกชิ้น สีสันสวยงาม มีหลากหลายรูปแบบ และแบบที่ดีไซน์ตามความต้องการของลูกค้า เพื่อนำไปเป็นของใช้ หรือของฝากที่สวยงาม ผลิตภัณฑ์เป่าแก้ว OTOP5ดาว สินค้า OTOP จังหวัดชลบุรี